เมื่อเฮียวันสงสัย ทำไมคุณอุ๊ต้องตะโกนด้วยครับ บก.ลายจุดเข้ามาเฉลยทันที จากกรณีรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ โดยพิธีกรจอมขวัญออกอากาศทางไทยรัฐทีวี เป็นการพูดคุยถึงประเด็นร้อนในการเห็นต่างทางการเมือง ระหว่างอุ๊หฤทัย นักร้องชื่อดังกับนายจตุภัทร์หรือไผ่ดาวดิน ทั้งนี้ในรายการมีการโต้เถียงซักถามในหลายประเด็น เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเรียกร้องของกลุ่มคณะราษฎร รวมถึงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต่อมานายวันอยู่บำรุง สสกทม พรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวันอยู่บำรุง โดยระบุว่า ทำไมคุณอุ๊ต้องตะโกนด้วยครับ ต่อมาบก.ลายจุดได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบคำถามดังกล่าว โดยระบุว่าอาจจะเป็นเพราะวิญญาณท่านแวนโก๊ะอาจเข้าสิงครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ